ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ต้องสบายนะจ๊ะ ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ให้รู้สึกว่า เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย จะได้ผ่อนคลายจริงๆสบายจริงๆอย่ามองข้ามไปนะลูกนะ เกี่ยวกับเรื่องการปรับร่างกาย ต้องให้สบายจริงๆ ถ้ากายของเราสบาย ก็จะพลอยทำให้ใจของเราเนี่ยสบายตามไปด้วย นี่สำคัญนะจ๊ะ ถ้าร่างกายเราสบาย ก็จะทำให้ ใจของเรา สบายตามไปด้วย ถ้าร่างกายและจิตใจเราสบาย การที่จะ ปล่อยใจเข้าไปสู่ภายในมันจะง่าย เพราะฉะนั้นเราให้เวลาตรงนี้สัก หนึ่งหรือสองนาทีเนี่ย ในการปรับเนื้อปรับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะอย่ามองข้ามไปนะ เมื่อเรารู้สึกว่าทุกส่วนเราสบายดีแล้วเนี่ย แล้วก็ ปล่อยวางทุกสิ่ง ให้ใจเรานี่ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งในเรื่องใดๆทั้งสิ้น จะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของเรื่องธุรกิจการงาน บ้านช่องการศึกษาและเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง เรื่องหยาบๆ ต้องทิ้งให้หมดเลยนะจ๊ะให้ใจเกลี้ยง ใจโล่งๆว่างๆ แม้แต่เรื่องที่ผ่านมาในอดีตก็ต้องทิ้งไป เรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็อย่าไปนึกถึง ให้ใจของเราอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันที่ เกลี้ยงโล่งโล่งว่างว่าง ใสใส ถ้าเราเกลี้ยงจริงๆนะจ๊ะ สบายทั้งร่างกายและจิตใจแล้วเนี่ย กายภายในเนี่ยข้างในมันจะกลวง มันจะโล่งมันจะโปร่งมันจะเบา มันจะสบายขึ้นมาเอง ซึ่งถ้ามันโล่งโปร่งเบาสบาย ขึ้นมาเองอย่างนี้เนี่ย การปล่อยใจเข้าไปสู่ภายในตรงกลางก็ง่าย คือใจมันก็จะลงไปเองเลย โล่งว่างแล้วมันก็จะวืด จึกลงไปตรงที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งจะในบริเวณกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ จะลงไปเองเลยอย่างง่ายๆ เราจะเคลื่อนเข้าไป อย่างสบายอย่างมีความสุข นั่งแล้วต้องมีความสุข อย่างน้อยต้องสบายกายสบายใจ อย่างนี้จึงจะไม่ขาดทุน นั่งแล้วต้องปลื้ม นั่งแล้วต้องสบาย นั่งแล้วต้องมีความสุข ตั้งแต่สุขเล็กๆน้อยๆเรื่อยไป ซึ่งพอเราสั่งสมบ่อยๆมากๆเข้า สุขก็มีปริมาณที่ใหญ่โตขึ้น มากเข้ามากเข้ามากเข้า มวลแห่งความบริสุทธิ์ ก็จะเกิดขึ้น จากมวลแห่งความสุข ทำให้ใจของเราหยุดนิ่งอยู่ภายใน เห็นแสงสว่างเห็นดวงใสๆหรือองค์พระภายในเนี่ยได้อย่างง่ายๆมันจะเป็นไปเองนะลูกนะมันจะเป็นไปเองเลย จะเห็นแสงสว่างเห็นดวงเห็นองค์พระอย่างง่ายๆ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องทำซ้ำๆ ทำซ้ำบ่อยๆ แม้เป็นหมื่นครั้งก็ต้องทำซ้ำๆ เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยแล้วก็ชินเป็นในที่สุด เพราะว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่สำคัญ เป็นกรณียกิจ กิจที่สำคัญสำหรับชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทีเดียว เราต้องมา แสวงหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ซึ่งอยู่ภายในตัวของเรานะจ๊ะ คือพระภายใน พระธรรมกายภายใน คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง อยู่ในตัวของเรานี่แหละ เกิดมาแต่ละครั้ง เป้าหมายที่สำคัญ ก็คือการที่จะทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญสร้างบารมี ที่สำคัญที่สุดคือหาพระในตัวให้เจอ ถ้าเจอพระในตัวได้แล้วเนี่ย ชีวิตก็จะปลอดภัยจากอบาย จากวิบากกรรมต่างๆ ชีวิตก็จะมีความสุขสดชื่นเบิกบาน ตลอดเวลา นั่งก็เป็นสุข ยืนก็เป็นสุข เดินก็เป็นสุข นอนก็เป็นสุข จะทำภารกิจการงานอะไรมันก็เป็นสุขทั้งนั้น แต่เรามีสุขได้ไปวันต่อวัน ชีวิตก็มีกำไรทุกๆวัน นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะลูกนะ ต้องให้โอกาสตัวเอง ทำอย่างนี้บ่อยๆทุกๆวัน โดยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไขใดทั้งสิ้น เพื่อประโยชน์ของตัวเรา เป็นประโยชน์ที่สำคัญมาก เป็นประโยชน์ทั้งปัจจุบันอนาคตแล้วก็ประโยชน์อย่างยิ่ง ที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวของเรา บุญกุศลมากมายก็เกิดขึ้น อยู่ในกลางกายของเรา เป็นอสงไขยอัปมาณัง คือจะนับจะประมาณไม่ได้ ติดอยู่ในกลางกายของพวกเราทุกๆคน ติดทุกๆกายที่มี อยู่ภายใน ในทุกๆกายที่มีอยู่ที่ซ้อนๆกันอยู่ภายใน เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จ ในชีวิตแห่งการสร้างบารมีในสังสารวัฏ จะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมารต่างๆเนี่ย หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี ดีก็เป็นดีเลิศ ยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญนี้ได้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนแล้วนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะลูกนะช่วงนี้เนี่ย ให้รักษาใจให้ใสๆ ทำใจให้กิ่งเกลี้ยง เพื่อให้โอกาสตัวของเรานั้นได้ไปเชื่อมกับกระแสทานแห่งบุญภายใน ที่เป็นอจินไตย แล้วก็มีมากมายทีเดียว เป็นดวงบุญที่ซ้อนๆกันอยู่ภายใน ติดทุกกาย ดวงบุญติดทุกๆกายเนี่ย ให้ลูกใจนิ่งๆให้ดีนะลูกนะ ใจใสๆกลั่นจิตกลั่นใจของเราไปเรื่อยๆ ความปรารถนาของเราที่ตั้งเอาไว้ได้ดีแล้วเนี่ย ก็จะสมความปรารถนาได้ แต่ใจต้องใสๆใจต้องเกลี้ยงเกลี้ยง จากการทำใจให้หยุดให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ ให้ใจใสๆใจเย็นๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะลูกนะ นิ่งนุ่มเบาสบาย สั่งสมความสุขความบริสุทธิ์ ภายใน สั่งสมบุญกุศลให้ได้เยอะๆจากหยุดจากนิ่งนี่แหละ ที่เห็นองค์พระก็สั่งสมองค์พระให้เยอะๆ ให้มีองค์พระผุดซ้อนๆขึ้นมา ขึ้นมาเอง อย่างง่ายๆเราแค่ ดูผ่านๆดูเฉยๆนิ่งๆนะลูกนะ อย่าไปเน้นอย่าไปเค้น เพื่อต้องการให้ภาพนั้นชัดเจน อย่างที่เราต้องการ จะทำให้เราสูญเสียความสุขไป ความสบาย เดี๋ยวจิตมันจะหยาบมันจะถอนขึ้น ให้ภาพเป็นทางผ่านของใจ จะชัดแค่ไหนก็ช่างให้ดูผ่านๆ ดูธรรมดาดูไปงั้นๆน่ะยังสบายสบาย เรามีหน้าที่สั่งสมองค์พระไปเรื่อยๆ จะขึ้นมาทีละองค์สององค์สามองค์และกี่องค์ก็แล้วแต่ ให้มีหน้าที่สั่งสมองค์พระไป ดูผ่านผ่านไปเรื่อยๆอย่างเรียบง่าย อย่างไม่มีพิธีรีตอง อย่างสบายๆนะลูกนะ ให้ใจใสๆให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยง กลางกายของเราเนี่ยเป็นประดุจอาราม เป็นประดุจวัดทีเดียว เป็นวัดพระธรรมกายภายใน แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นประดุจวัดร้างเหมือนวัดร้างภายนอก ที่ไม่มีพระ วัดร้างคือวัดที่ไม่มีพระ จะเป็นวัดรุ่งได้ต้องมีพระไปอยู่ ภายในกายของเราก็เช่นเดียวกัน อารามภายในเนี่ย เป็นประดุจวัดร้างมานานแล้ว เราต้องฟื้นฟูกันขึ้นมา จากวัดร้างให้เป็นวัดลุ่ง ให้ภายในนี่ มีองค์พระธรรมกายเนี่ย ท่าน ได้ เสด็จมาอยู่ ประจำวัดอยู่ภายใน จะได้เป็นวัดลุ่งขึ้นมา เป็นอารามศักดิ์สิทธิ์ของเรา ที่เคลื่อนที่ได้ ที่จะทำให้เราอบอุ่นใจปลอดภัยในทุกคนทุกแห่ง จะมีแต่ความสุขกายสุขใจไปตลอด ต้องฟื้นฟูขึ้นมาให้เป็นอารามศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ แล้วก็สั่งสมอารามภายในหรือวัดพระธรรมกายภายใน ให้มีพระเยอะๆ โดยเราต้องดูแลอุปถากท่านให้ดี ปัดกวาดกายและใจของเราให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ จากอุปกิเลสทั้งหลาย จากสิ่งที่เป็นมลทินของใจนะ เหมือนเราปัดกวาดลานวัดอย่างนั้น แต่เมื่อเป็นวัดภายในก็กวาดด้วยใจ ใจต้องเกลี้ยงจากเรื่องราวต่างๆ ต้องไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งในเรื่องราวอะไรทั้งสิ้น ใจเกลี้ยงเกลี้ยงใสๆแต่เราทำอย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าเราปัดกวาดอารามภายใน ให้ใสให้สะอาด พระท่านก็จะได้มาอยู่ในกลางกายของเรา เป็นอารามศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พึ่งพิงของเราได้ ในยามสุขก็จะเพิ่มพูนความสุขเราได้ ในยามเรามีทุกข์ ก็จะขจัดปัดเป่าทุกข์ได้วัดพระธรรมกายภายในต้องฟื้นฟูขึ้นมานะลูกนะ ให้เป็นวัดรุ่งให้ได้ จะได้เป็นป้อมเป็นค่าย เป็นประดุจปราการที่ คอยปกป้องผองภัย จากอบายจากวิบากกรรม จากอุปสรรคของชีวิตได้ เราได้ทิ้งป้อมปราการเก่าแก่นี้ มันเนิ่นนานแล้วเนี่ย ตอนนี้ต้องฟื้นฟูให้หวนกลับคืนมาใหม่ โดยวิธีการที่ง่ายๆสบายๆดังกล่าวนั่นแหละ คือทำใจให้ใสๆทำใจเกลี้ยงเกลี้ยง แล้วก็ขยายวัด ภายในให้เป็นวัดสาขาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในทุกหนทุกแห่ง สั่งสมองค์พระไปเรื่อยๆ ท่านจะมาพร้อมกับสมบัติ ใหญ่ ทั้งโลกิยทรัพย์แล้วก็อริยทรัพย์ คือจะกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆเมื่อใจเราใสสมบัติใหญ่ก็จะไหลมาเทมา ที่ยากก็จะง่าย ที่จะเป็นที่เป็นอุปสรรคก็จะล่มสลาย นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะลูกนะ ต้องให้ใจใสๆใจเกลี้ยงเกลี้ยง ทำอย่างนี้ให้ได้ทุกวันนะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันทยังพลัง อรหันตานันจเตเชนรคังบันทามิสัพโส เตทลตาสุขิตาวิลุณหพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต